สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เก่าและ FC ใหม่แล้วก็ผู้เข้ามาชมทั่วโลกนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็วันที่ 24 นะครับ เดือนสิงหาคมปีพ.ศ. 2565 ครับ วันนี้ก็มาพิกัดเดิมครับทุกคน หมายป่าบ้านหนองเมฆครับตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับผม หลังจากเมื่อวานบ่าวไทยกับสาวเปียไม่ได้มาหาเห็ดครับ ไปทำธุระที่อำเภอมาครับผม ก็เลยถือโอกาสหยุดสักวันหนึ่งครับ เห็ดก็ไม่ค่อยมีด้วย ไม่รู้ว่าวันนี้จะหมานเห็ดอะไรบ้างครับทุกคน แต่เมื่อวานเขาก็บอกว่าได้เห็ดผึ้งกันอยู่ครับ แต่ว่าอาจจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่ วันนี้สาวเปียกับบ่าวไทยก็จะมาล้อหาเป็นพวกเห็ดผึ้งรวมเนี่ยนะครับ ทุกคน เดี๋ยวมารอลุ้นรอรับชมนะครับ ว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะหมานเห็ดอะไรบ้าง ไปกันเลยครับ ดอกแรกแหกหมานวันนี้เป็นเห็ดผึ้งดำครับผม ที่บ่าวไทยกับสาวเปียปกไว้วันก่อนครับ เมื่อวานไม่ได้มาหาเห็ดครับทุกคน ไปทำธุระที่อำเภอมาครับเมื่อวานก็เลยไม่ได้มาหาเห็ดวันนี้ เป็นเงาเลยครับทุกคนตรงนี้ ที่สาวเปียปกไว้วันนั้นเนาะ
ค่ะ
วันก่อนครับ เมื่อกี้พูดผิดครับทุกคนเมื่อวานไม่ได้มาหาเห็ดก็เลยมาหาวันนี้แทนครับ
ดอกนี้ลองโดนไม้ทับ
ยังอยู่หมู่เดิมนะครับทุกคน
สาวเปียมาเปิดไว้
ไม่ได้ลากให้ดูครับ ถ่ายเป็นช็อตให้ดูครับผม
กิ่งไม้มันเยอะค่ะ
มันรกครับผมก็เลยไม่ได้ลากให้ดูก็เลยถ่ายเป็นช็อตให้ดูครับผม แต่อยู่ที่เดียวหมู่เดียวกันครับผม ต่อด้วยเห็ดผึ้งไข่ครับ อีกดอกนึงครับผมเห็ดผึ้งไข่ สองดอกครับเห็ดผึ้งขาลาย
สวยๆเลยค่ะ
ขาใหญ่มากครับผม เห็ดผึ้งน้ำอ้อยครับ มีคนเตะน้อง น้องล้มเลย ผึ้งดำครับ อีกดอกหนึ่งครับผมเห็ดผึ้งดำ
ขาอ้วนมากเลยค่ะ
ผึ้งน้ำอ้อยครับผม ดอกสวยเนาะ
ค่ะ
สองดอกครับผมเห็ดผึ้งดำ เห็ดห่างมากเนาะเต่าเปีย
ค่ะ วันนี้จะได้เห็ดหรือเปล่ามารอลุ้นกันค่ะ
เดินกว่าจะเจอแต่ละดอกครับทุกคน
ออกตรงข้างทางเลยค่ะตรงนี้
เห็ดแป้งครับผม
เหมือนดอกไม้เลยค่ะ
เห็ดแดงหนาครับ โอ้ยดอกสวยมากครับทุกคน ผึ้งดำครับ เห็ดผึ้งน้ำอ้อยครับผม เห็ดผึ้งขาลายครับผม สามดอกครับ มีแต่ดอกขาใหญ่ๆสวยๆนะครับผม เห็ดผึ้งขาลายดอกอ้วนครับผม ผึ้งดำครับผม ผึ้งขาลายครับผม ดอกสวยมาก
โดนไม้ทับค่ะ
ป๊าดเห็ดผึ้งไข่คือสวยแท้ทุกคน
ขายังอ้วนเลยค่ะ
ขาใหญ่มากครับดอกสมบูรณ์ เห็ดแดงหนาครับผม ดอกสวยมาก ข้างทางเลยครับเห็ดผึ้งเลือด เห็ดผึ้งไข่สองดอกครับผม เห็ดผึ้งไข่ไม่จะดอกสวยๆครับทุกคน โอ้ยขาอ้วนมากครับ เห็ดผึ้งดำครับผม ดอกสวยมากครับทุกคน
โหขาอ้วนมาก
ขาอ้วนมาก สองดอกครับผม ดอกสวยมากครับทุกคนเห็ดผึ้งไข่ครับ ขาอ้วนๆเลยครับ เห็ดแดงครับผม โดนแมลงกินเนาะสาวเปีย ผึ้งดำครับผม โอ้โหดอกใหญ่มากครับทุกคน
ยังสวยนะคะ
ดอกสมบูรณ์มากครับ
แดดส่องค่ะไม่มีใครเห็น
โอ้ยดอกน้องดอกแฝดครับผมเห็ดผึ้งดำ สวยงามมากครับผม โอ้ยถ้าน้องดอกใหญ่เนาะเสาเปีย
ค่ะ
เป็นเง่าเลยครับผม ถ้าดอกน้องโต4ดอกครับ
ห้า
5เลยเหรอโอ้ เห็ดผึ้งหน้าห่อหรือว่าเห็ดผึ้งชาติครับผม โอ้ยน้องออกที่โล่งๆเลยครับผมโดนแดดจน เหมือนเห็ดละโงกดำเลยครับ
จากสีส้มจนเป็นสีแบบนี้เลยค่ะ
เห็ดผึ้งขาลายครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ มาดูผลงานวันนี้ของบ่าวไทยและสาวเปียงครับทุกคน ถือว่าหมานอยู่เนาะสาวเปีย
ค่ะถือว่าหมานอยู่ค่ะสำหรับเห็ดไม่มีแล้วเนอกบ่าวไทย
ใช่ครับเห็ดไม่มีครับทุกคนเดินจนว่าครับ วันนี้ ดอนที่บ่าวไทยกับสาวเปียหาก็จะมีดอนพระเหลืองคอกวัวแล้วก็มาดอนกลางเนาะ
ค่ะ
ดอนกลางได้เห็ดผึ้งเลือดอยู่2ดอกครับผม
<laughs> เห็ดไม่มีเลยค่ะ
รันทดมากครับทุกคน
เดินจนเหนื่อยจนล้าหมดแล้วค่ะวันนี้
เดินเป็นโลเจอเห็ดดอกหนึ่งครับที่ละดอก2ดอกที่ละดอก2ดอก ก็ คิดเอาว่าขนาด คนหาเห็ดถ่ายคลิปเหมือนพวกผมหรือว่าคน หาเห็ดขายก็ยังได้เห็ดนิดเดียวครับ ก็ไม่อยากให้พ่อแม่พี่น้องมาเดินเหนื่อยนะครับช่วงนี้เพราะว่าเห็ดยังไม่ทันออกครับ รอติดตามคลิปไว้ครับทุกคนเดี๋ยวบ่าวไทยก็จะบอกครับว่าบ่าวไทยมาเห็ดพิกัดไหนตอนนี้เห็ดอะไรออกช่วงนี้เห็ดออกหรือไม่ออกครับ เห็ดที่เราได้วันนี้มีเห็ดอะไรบ้างสาวเปีย
มีเห็ดผึ้งไข่ค่ะ เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งดำ เห็ดน้ำอ้อยค่ะ แล้วก็เห็ดแดงหนาเนาะ เห็ด
เห็ดแป้งเห็ดขาวดินเนาะ
ค่ะ
เห็ดแดงหนาเห็ดแดงเล็กครับเห็ดผึ้งดำผึ้งขาลาย
เห็ดผึ้งชาดก็ได้ดอกเดียวเนาะบ่าวไทย
ผึ้งชาได้ดอกหนึ่งครับผม
เห็ดละโงกก็ได้ดอกบาน2ดอก ดอกตูม1ดอกค่ะ
นี่ครับดอกตูมน้องน่ารักมาก ดอกใหญ่มาก มีแต่ดอกสวยๆครับทุกคนเห็ดวันนี้ ว่าจะไม่ได้ก็ได้ครับว่าจะไม่หมานก็ยังหมานครึ่งตะกร้าอยู่ครับเห็ดวันนี้ ก็รอลุ้นกันอีก ป่าบ้านหนองเม็กนะครับทุกคนผมว่านะครับ เท่าที่ผมหาเห็ดมาผมว่าป่าบ้านหนองเม็กชอบดินแห้งๆครับ ตอนนี้ฝนก็มีแล้วแดดก็มีแล้ว แบบผมว่าต้องรอแบบว่าดินแห้งไปเลยครับแห้งสุดๆเลย เห็ดมันชอบออกตอนนั้นนอกสาวเปีย
ค่ะ
ป่าชุ่มๆดินเห็ดไม่ออกครับป่าบ้านหนองเม็กต้องรอดินแห้งๆไปเลยครับถึงน้องถึงจะอยากออกเห็ด เอาละครับทุกคนคลิปของวันนี้นะครับก็เป็นคลิปวันที่ 24 นะครับเดือนสิงหาคมปีพ.ศ. 2565 นะครับ วันนี้ก็มาหมายเดิมครับทุกคนพิกัดป่าบ้านหนองเม็กครับตำบลห้วยขาอำเภอบุญจริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ ดอนที่บ่าวไทยกับสาวเปียหาก็จะมีดอนพระเหลืองนะครับดอนกลางแล้วก็คอกวัวใหม่คอกวัวเก่าครับผม ดอนห้วยโดนไม่ได้เข้าเนาะสาวเปีย
ค่ะนานๆที่จะได้เข้าไปหาดอนห้วยโดน
สาวเปียเหนื่อยด้วยครับทุกคนเดินหาเห็ดก็ยากๆครับร้อนก็ร้อนครับผมน้ำก็ใกล้หมดแล้วด้วยครับก็เลย กลับบ้านดีกว่าครับหิวข้าวด้วย เอาล่ะครับทุกคนสุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวไทยและสาวเปียด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกผมนะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวไทยและสาวเปียได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ